สวัสดีค่ะ วันนี้คุณสามีฝรั่ง holiday อีกแล้ว อยู่ที่ไหนคะตอนนี้
Holiday.
อยู่ที่ไหนคะ Sit ที่นี่ Sit ที่นี่ and explain อยู่ที่ไหนคะ
อยู่ที่พงเพน พงเพนเกสต์เฮาส์ที่กาญจนบุรี เพื่อ3 คืนครับ กับ mon amour
Holiday
Holiday honeymoon.
อ่าฮะ <laughs> นี่ค่ะ ตอนนี้เรามาเที่ยวกาญจนบุรีนะคะ ที่กาญจนบุรีเขาจะมีงาน festival กาญจนบุรีที่เขามีการ อะไรนะ แสดงแสงสีเสียงอะค่ะ นี่ค่ะ เราก็มาพักอยู่ที่พวงเพน จังหวัดกาญจนบุรีค่ะ ห้องสวยค่ะ นี่ค่ะ ห้อง เป็นรีสอร์ทเป็น ห้องสวยค่ะ แล้วก็มีติด แม่น้ำค่ะ เดี๋ยวพาไปดูออกไปข้างนอกนะคะ นี่ค่ะ ห้องสวยมากเลยค่ะ เห็นไหมคะ มีระเบียงด้วยค่ะ เห็นไหม นี่ค่ะ ระเบียงเนี่ย แล้วก็มีเจ้าแม่น้ำเนี่ยค่ะ นี่ค่ะ อันนี้ระเบียงห้องเรานะคะ นี่ค่ะ เห็นไหมคะ ดูมีดอกไม้เนี่ย เป็นแม่น้ำค่ะ กว้างใหญ่ไพศาล เป็น เนี่ยค่ะ ที่เขาจะไประเบิดแม่น้ำสะพาน แม่น้ำแควทางรถไฟจะไปทางนู้นนะคะ นู่นนะคะ ตรงไปนู่นเลย เนี่ยค่ะ อันนี้เราอยู่ที่ พวงเพนรีสอร์ทนี่ค่ะ ท่านใดสนใจมาพักได้นะคะ สวยค่ะ พวงเพนรีสอร์ทอากาศดีค่ะ เนี่ยค่ะ มีติดแม่น้ำตรงนี้ค่ะ สวยค่ะ เห็นไหมคะ ห้องสวยค่ะ คืนหนึ่ง รวม อาหารเช้า 1,300 บาทค่ะ ไม่แพงค่ะ นี่ค่ะ ก็ประมาณนี้ค่ะ คุณสามีกำลัง เปิด นี่ห้องน้ำนะคะ เดี๋ยวพาชมห้องน้ำ นี่ค่ะ ห้องน้ำกว้างมากเลย โอ้ ห้องน้ำกว้างค่ะ นี่ค่ะ จ๊ะเอ๋ จ๊ะเอ๋ โอเคค่ะ นะคะ สวยค่ะ ห้องน้ำสวยค่ะ โอ้ มีสองล็อกค่ะ ห้องน้ำสวยดี กว้างค่ะ ห้องน้ำใหญ่มาก ชอบค่ะ ห้องน้ำใหญ่มากเลย darling
ครับ
ใช่ ห้องน้ำ is โอเคมาก ต้องห้องแบบนี้สิ ถึงจะชอบ เนี่ยค่ะ มีกาแฟด้วยนะคะ มี coffee ให้ด้วย นี่ค่ะ shelf กาแฟค่ะ โอ้ มาตรงนี้ก็เจอ <laughs> เจออะไรนะ เจอกระจก นี่ค่ะ บ้านสวนทรงรักมาเที่ยวแล้ว พักผ่อนอีกแล้วค่ะ สวยงามค่ะ ว้าว นี่ค่ะ มีตู้ มี นี่ค่ะ ว้าว มีที่เก็บทรัพย์สินให้เราด้วยค่ะ นี่ค่ะ เขาเรียกว่าอะไรตู้เซฟเนาะ นี่ค่ะ ตู้เสื้อผ้าเล็กๆเนี่ยน่ารักค่ะ เขาทำสวยค่ะ โอ้ มีที่ไดร์ผมให้ด้วย โอ้โห สุดยอด มีที่ไดร์ผมให้ด้วย darling for dry hair ใช่ ว้าว สวยมากเลย โอเคค่ะ ขอบคุณนะคะ Mon amour bye bye ทุกคน À tout le monde bye bye enjoy เดี๋ยวส่งไปให้เพื่อนดู โอเคค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ นี่ค่ะ ยามเช้านะคะ ที่กาญจนบุรีค่ะ ที่รีสอร์ทพวงเพ็ญรีสอร์ทนะคะ ดูสิคะสุดยอด อันนั้นรีสอร์ทใครไม่รู้เยอะ ตรงนั้นก็มีรีสอร์ทนะคะนี่ค่ะแม่น้ำนี่ค่ะบรรยากาศ ว้าว บ้านสวนทรงรักหนีไม่พ้นธรรมชาติจริงๆ เราชอบมากๆเลย ดู ว้าว สุดยอดค่ะ ดูสิคะ ว้าว ยามเช้าค่ะ ดอกไม้ ปลาเต็มเลยค่ะ นั่นนะปลาแม่น้ำ ว้าว สุดยอด สุดยอดสวยมากค่ะ สวยมาก นี่ค่ะรีสอร์ทอยู่ทางนี้นะคะพวงเพ็ญรีสอร์ทป้ายอยู่ตรงนู้นค่ะ แต่เราอยู่ข้างหลังเราเลย ไม่ได้ให้เห็น นี่ค่ะ บรรยากาศสุดยอดสวย เห็นไหมคะ ข้างล่าง นี่เราอยู่ชั้นบนนะคะเขามีสองชั้นค่ะ นี่บันไดเดินขึ้นไป นี่ค่ะ โอ้โห สวยมากค่ะ นี่ค่ะ นี่ระเบียงค่ะ มีสองห้องนะคะ เรานอนห้องนี้ค่ะ คุณสามียังไม่ตื่นค่ะ ว้าว สวยมากเลย นี่อีกห้องหนึ่งค่ะ โซนนี้มีสี่ห้องค่ะ มีชั้นหนึ่งกับชั้นสอง เงียบมาก อากาศดีมากค่ะ ว้าว สุดยอดสวยมากเลย ท้องฟ้าสิคะ บ้านสวนทรงรักชอบธรรมชาติเราก็ต้อง มาเที่ยวแล้วก็หาธรรมชาติแบบนี้แหละค่ะ นะคะโหสุดยอด สวยมากค่ะ สวยจริงๆ ว้าว โอเคค่ะ ได้ยินเสียงนกไหมคะ อู้ สดชื่นมากๆว้าว <sighs> สดชื่นที่สุด ว้าว สุดยอดค่ะ ตรงนี้ก็จะมี ไม่ทราบว่าอะไรเหมือนกันเราก็เพิ่งมาเนี่ยค่ะเป็น หินนะคะเนี่ย น่าจะเป็นรีสอร์ทมั้งคะฝั่งนู้น สวยค่ะ โอ้สวยมาก ขอบคุณค่ะ สวยค่ะอุ้ยนกไปนู่นแล้วไปแล้วค่ะ นกไปแล้วอุ้ยท้องฟ้าสวยจังเลย ว้าว ขอบคุณพระเจ้าทุกกรณีสุดยอดค่ะบรรยากาศ อากาศดีจังเลยค่ะ อุ้ยเสียงปลา นี่ค่ะ เห็นดอกไม้ไหมคะ ดอกไม้ค่ะ อุ้ย ปลาปุ๊ช ค่ะ มีระเบียงข้างล่างนะคะ ให้ชมข้างล่างค่ะนั่นค่ะ โอเคค่ะสวยมากค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ